ดูโทรศัพท์กันดิ
เอาเอายก
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
อ้าวงวดนี้โชคดีแล้ว โอ้ลูกเอ้ย
ไม่น่าพลาดเลยกู
อ่ะแล้ววันนี้ไม่ทำงานกันไงอ่ะ
แต่นี้หยุดครับ
โอเค
ให้ยายไปก่อนไหม
ได้ไหม
ยายไปก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีครับ โอ้โหลูกเอ้ย
จักรยานหายไปแล้ว
ได้ป่ะจักรยานได้ป่ะ
ตาตีอ่ะจักรยาน เราลงตรงเสาพอดีด้วย
ดีมันถึง ปักอะ
ถูกถูกเสาเหมือนกันเป็นไงได้ได้ ได้ไหม
หมดกันกูไอ้เหี้ยกลับไงอะทีนี้
ถ้ามีกล้องโกโปรนะโอ้เรียบร้อยเลย
ได้ไหมฟังไหมเรียบร้อย แกแบตไม่ทัน
อย่าอย่าไปเปิดอย่าไปเปิด
ปิดเครื่องไว้ก่อน
อย่าไปเปิด
ถอดถอด ใครใครมือไม่เปียกไม่เปิดถอดถอด
มาโทรศัพท์มา ครับอย่าไปเปิด